สารดีมีมาโชว์นะครับช่วงนี้ที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับว่าจะมีผลต่อการศึกษาของน้องๆเยาวชนในรูปแบบไหนยังไงบ้างบางครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมที่จะสามารถเรียนออนไลน์ได้เรื่องนี้ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกจะเป็นอย่างไรนะครับเราพูดคุยกับคุณพงษ์ชัยไทยวรรณศรีครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับ
หลายคนสงสัยเหมือนกันนะว่าจริงๆการเรียนออนไลน์ที่มีกระแสมาในช่วงนี้เนี่ยจะมีผลต่อเกรดจะมีผลต่อการเรียนของน้องๆในรูปแบบไหนยังไงบ้างหรือว่าเป็นเพียงแค่การทดลองเท่านั้นครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทางสทท.พิษณุโลกนะ NBT ที่ให้โอกาสได้ผมมาสื่อกับพี่น้องประชาชน นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผมเชื่อว่า เป็นพื้นที่ข่าวที่ใครๆก็สนใจ
ครับ
ค่ะ
นะครับก่อนอื่นนิดนึงนะครับว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1เนี่ย เราสังกัดสพท.ผมมีโรงเรียนอยู่114โรงเรียน ดูแล2อำเภอ บางระกำแล้วก็เมืองพิษณุโลก นะครับซึ่งเรามีโรงเรียนมีนักเรียน 20,000 กว่าครู1,000 กว่า
ค่ะ
คราวนี้โรงเรียนเรามีหลายหลัก ตั้งแต่โรงเรียนยอดนิยม
ครับ
เราจะสอนประถมเป็นหลักนะครับประถมกับขยายโอกาสเนี่ยใกล้ๆเนี่ยอนุบาล
ค่ะ อนุบาล
จากการบุญเงี้ยโรงเรียนยอดนิยมแล้วโรงเรียนมีใหญ่มีกลางมีเล็ก
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เขตพื้นที่จะต้องมาสื่อสารกับประชาชน
อืม
เพราะว่าหลายท่านกังวล นะครับกังวลวิตกจะทำอย่างไร
อืม
หัวอกผู้ปกครองเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะท่าน
บางทีตกงานบ้างอะไรบ้างกังวลไปใหญ่การเรียนก็ยิ่งกุ้ม
อืม
นะสังเกตไหมครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โห ประเด็นมาเยอะแยะมีแต่ปัญหา
เป็นกระแสเลยฮะ
ใช่
นะครับก็เรียนท่านนี้ครับว่าท่านไม่ต้องกังวล มันเป็นการทดลอง คือหลักของเราเนี่ยเราจัดการเรียนการสอนตามปกติทุกทีช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว
ครับ
นะครับเปิดละ แต่ปีนี้เขาเลื่อนไปวันที่1 กรกฎาคมนะครับเนื่องจาก สถานการณ์โควิด นะครับคนที่สถานการณ์ไม่ปกติเนี่ยกระทรวงก็คิดว่าเอ๊ะ เราไม่แน่ใจว่าวันที่1เนี่ยเราจะเปิดได้ตามปกติหรือไม่ คือถ้าเปิดได้ตามปกติเนี่ยมันเลื่อนเวลาไปไงจะปิดเทอมน้อยลง
อืม
เมื่อก่อนเราปิดตุลาก็ปิดละ
ค่ะ
เปิดพฤษภาปิดตุลา แต่ตอนนี้มันต้องไปปิด เปิดกรกฎาก็ไปปิด14 พฤศจิกา ใช่ไหมแล้วมันจะเลื่อนแต่มันจะเข้าที่ปีหน้า
เลื่อนหมด อืม
เพราะกระทรวงก็กังวลว่าในกรณีที่สถานการณ์โควิดยังไม่ปกติ จะทำอย่างไรจะอยู่เฉยๆไม่ได้
เราจะทำยังไงกันดี อืม
เด็กต้องเรียนรู้ ก็เลยต้องเตรียมแผนอย่างนี้ไว้
ครับ
บังเอิญโชคดีครับที่ เรามี มือถือทางไกลผ่านดาวเทียม นะครับ ที่สอนทางไกลตอนนี้นะครับ DLTV ที่เรารู้กันนะ
ค่ะ
กระทรวงก็ใช้แผนนี้เอามาช่วย แต่ก็เติมเรื่องออนไลน์ด้วย
อืม
นะครับในกรณีที่เปิดไม่ได้ถ้าเปิดได้ปกติครับ
ครับ
อืม
คราวนี้
คือถ้าเปิดได้เปิดเทอมได้ปกติ 1 กรกฎาคม
ก็ปกติ ก็สอนกันตามปกติ
ครับก็คือออนไลน์นี้จะไม่ถูกหยิบมาใช้
ก็อาจจะใช้เสริม
ในช่วงนี้ อ่า
เสริม
ไง
ครับ
ค่ะแล้วจากที่วันที่
นะครับ
18 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการทดลองเริ่มแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับคืออย่างนี้ครับ คือเวลาทำงานตรงนี้เราก็ต้องมีแผนนะครับพิษณุโลกเขต1เนี่ยเราก็มีโมเดลของเรา
ครับ
นะครับ 4S นะครับ 1E แต่ผมไม่พูดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าจะทำมี step การทำงานจะทำอย่างไร
อือฮึ
อืม
ต้องเรียนนะครับว่าเขตพื้นที่เนี่ยเราดูแลโรงเรียน โรงเรียนคือหน้างาน
ครับ
โรงเรียนคือ คนทำ
ค่ะ
เขตส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตาม นะครับจะช่วยยังไง
ครับ
มันจะเป็นชั้นๆอยู่
อือฮึ
อืม
นะครับ step แรกของเราเนี่ยหนึ่งอันดับแรกคือต้องให้คุณครูเข้าใจซะก่อนว่าต่อไปนี้จะเป็นอย่างนี้ คุณครูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ดิจิตอล ใช้ระบบ on air ออนไลน์เนี่ยในการเรียนการสอนแล้ว
ครับ
นะครับครูพร้อมหรือยัง
อืม
นะแต่ครูยังไงก็ต้องพร้อม
ค่ะ
นะมันก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นแหละอันที่สอง สำคัญที่สุดคือผู้ปกครอง
อันเนี้ยห่วงใยเหลือเกินครับเพราะว่าใน
ครับ
อืม
ช่วงที่มันเกิดภาวะวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกว่ามันไม่มีรายได้เข้ามาบางคนถึงกับตกงานแล้วจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เพื่อมาเรียนออนไลน์อีกแบบนี้
ครับ
มีวิธีทางยังไงฮะ
คือผมเรียนตาม step ผมนะครับหนึ่ง
ครับ
เราดูความพร้อมแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้โชคดีครับที่เราจี้ติด
อืม
นะเราได้สำรวจ 3 เรื่อง
อือ
นะครับหนึ่ง อุปกรณ์
ครับ
ค่ะ
พร้อมหรือไม่ นะครับอุปกรณ์ก็คือพวก
อืม
โทรทัศน์
ทีวีค่ะ
นะครับพวกอินเทอร์เน็ตแท็บเล็ต
อันนี้อุปกรณ์ของทาง โรงเรียนหรือทาง
ของบ้าน
ของเด็กนะฮะ
นะเพราะเราจะใช้วิธี การเรียนการสอนทางไกลแหละ ในกรณีที่ไม่ปกติ
ครับ
นะครับ เราก็ต้องดูก่อนผู้ปกครองพร้อมหรือไม่
ค่ะ
อืม
นะหนึ่งดูที่ไหน
ครับ
ดูอุปกรณ์ก่อน
อืม
บ้านมีคอมพิวเตอร์ไหมมี
อืม
อือฮึ
โทรทัศน์ไหมแท็บเล็ตไหมเราละเอียดนะครับสมาร์ทโฟนไหม
อือฮึ
อันนี้อุปกรณ์
ครับ
สองดูระบบ ว่าอินเทอร์เน็ตเด็กมีไหมนะครับสามดูความพร้อมผู้ปกครองว่า
ค่ะ
ในกรณีที่ ถ้าเปิดโรงเรียนไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ผู้ปกครองจะดูแลเด็กได้แค่ไหน
ครับ
อืม
นะสรุปนี้นะครับเราเห็นภาพหมดแล้ว
ค่ะ
เอาตอนนี้สำรวจมาแล้วนะฮะ
สำรวจหมดแล้วครับเ
อ้าวครับเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อาสั้นๆนะครับขออนุญาตมาเป็นข้อมูลทางวิชาการนิดนึง
ครับผม
ค่ะ
สดจาก20,000กว่าคนเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างนะครับอย่าง อุปกรณ์เนี่ยเราดูแล้วเด็ก ไม่มีเลยประมาณ10%
ร้อยละ 10อุปกรณ์ไม่มี
ประมาณ 2,000คน
อืม
ประมาณนั้นไม่มีเลยนะครับ
ร้อยละ 10 ครับผม
ประมาณนั้นนะครับ เช่นอุปกรณ์นะฮะแต่มันก็จะแบ่งเป็นสมาร์ททีวีทีวีธรรมดาเราจะดูหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่อย่างเน็ตนะระบบสัญญาณเน็ตเนี่ยดีมาก12%ดีมากคือที่บ้านเนี่ย ความเร็ว100 เมกขึ้นไป
อ่าครับ
อื
นะแล้วดีปานกลางอย่างเงี้ยนะเราก็จะดูถึงกระทั่งไม่มีเลย
ม
เนี่ยร้อยละ46
40
โอ้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ร้อยละ 40
นี่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองบางระกำนะครับ
เกือบครึ่งนะฮะที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเป็นชาติการนครไทยหรือในถิ่น
โอ้โฮ
ก็น่าจะ
ครับ
อืม
ข้อมูลตัวนี้น่าจะตรงนี้ได้นะครับคราวนี้มาดูเรื่องเวลา เอาละผู้ปกครองพร้อมไหม
ค่ะ
ผู้ปกครองที่บอกว่าพร้อมจริงๆเนี่ย ไม่รู้ดูแลเด็กได้หมดร้อยละ16 พร้อมเต็มร้อยเลย
10 อืม
ทั้งวัน ไอ้พร้อมครึ่งๆกลางๆนะครับร้อยละ29
ค่ะ
ครึ่งวันด้วยดูเด็กได้ครึ่งวัน เพราะเดียทีวีนี่ออกครึ่งวันแต่เขารีรันได้
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็พร้อมน้อย33ไม่พร้อมเลย
อื
อืม
20ไม่รู้ว่าดูแลไม่ได้เลย
ม
ครับ
เพราะต้องไปทำงานแต่เช้าไปรับจ้างไปอะไรพวกนี้
ทำงาน
ครับ
อันนี้ไม่พร้อมนะครับอันนี้เราเห็นข้อมูลละคราวนี้สรุป ความพร้อม3ด้านเนี่ย พร้อมมากที่สุดเนี่ย29มันได้ทั้งหมดทั้งอุปกรณ์ทั้งสัญญาณทั้งใจทั้งเวลา 129
ใช่ค่ะ
29% ของจากเด็ก20,000คน
ประมาณนั้น ครับ
อือฮึ
ครับ
ไม่พร้อมเลย11 นี่เราเห็นแล้วนะครับเห็นข้อมูลแล้วไปข้อมูลปั๊บตอนนี้เราก็กำลังจะ
อืม
วิเคราะห์ข้อมูลอยู่
ค่ะ
วันนี้ผมให้คุณครูเนี่ยวางระบบการสื่อสารกับประชาชน ต้องสื่อสารประชาชนได้มันก็มีหลายแบบนะครับโทรศัพท์บ้าง่
ค่ะ ใช
ไลน์นะแล้วมัน
อือฮึ
อืม
มีระบบต่างๆมากมายนะครับก็สรุปว่าในระบบการสื่อสารเนี่ยเรา สามารถสื่อสารกับประชาชนได้ครบ
อื
บางอย่างได้หลายทางนะครับโทรศัพท์ก็ได้ไลน์ก็สังเกตไหมไลน์ได้เยอะ
ม ค่ะ ใช
ครับ
่
ในแอปพลิเคชันไลน์ได้เยอะแต่บางไลน์ไม่ได้ก็ต้องฝากจดหมาย
อืม
ฝากผู้ใหญ่บ้านไปบอกมันก็มีระบบสื่อสาร ตอนนี้เราสามารถสื่อสารถึงตัวผู้ปกครองแล้ว
คือเราเข้าถึงผู้ปกครองได้แล้ว
ครับล็อกเป้าเด็กแล้วครับว่าจะขนาดไหน ถ้าเด็กพร้อมมากเราก็จะเบา
ครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนงี้ครับว่า ระบบการศึกษาทางไกลมันมีหลายอย่าง
อืม
นะครับ ถ้าภาษาวิชาการนะครับที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือ on air
อืม
คือดูโทรทัศน์
เอาดูผ่านทีวีเอา
ใช่ไหมครับที่เขากสทช.ให้ช่องมาใช่ไหมเรา
ครับ
ค่ะ
ทราบแล้วนะครับทีวีส่วนใหญ่จะมี
ค่ะ
ครับ
ปัญหาที่เราพบคือกล่อง
อืม
เพราะกล่องของเราเป็น HD เป็นดิจิตอล
ครับ
ที่จะใช้ตรงนี้ ชาวบ้านก็ไม่ได้นะกล่องเก่าแต่นี่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้กสทช.เขาจัดสรรมาให้สพท.นี่2 ล้านกล่อง
อ่า
อ๋อกระจายให้เด็ก
แต่ตอนนี้โรงเรียนขอมาแค่1.5 ล้าน
อ๋อ
เขตผมเนี่ยโรงเรียนขอมานะครับ
ครับ
5,998 กล่อง ก็น่าจะเชื่อว่าน่าจะได้
อืม
นี่ช่วยละ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะครับก็เบาส่วนหนึ่งละ
อือฮึ อือฮึ
อืม
นะครับเพราะไอ้นี่เราเชื่อว่า on air น่าจะเป็นสัญญาณหลัก
อือฮึ
ก็เรียนไปกับทางไกลของมูลนิธิ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียสตังค์เพิ่มคือถ้า
อือฮึ
ครับ
มีทีวีอยู่แล้วมีกล่องดิจิทัลจากกสทชก็
รับได้
อือฮึ
คือดูได้เลยแล้วก็เรียนรู้ได้เลย
ครับเดี๋ยวคุณครูก็จะเอาใบงานช่วยอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
อ่า
ครับ แต่ในรายที่สะดวกจริงๆเนี่ย
ครับ
นะครับ ที่สะดวกจริงๆนี่เขาก็มีช่องทางเยอะนะเขาเน็ต
อืม
เขาเรียนนะครับอย่างเรียนอนุบาลเนี่ยก็มีระบบ virtual school
อือฮึ
virtual ดิจิตอลพวกนี้ระบบห้องเรียนเสมือนจริงพวกนี้เขาก็จะมี
ค่ะ
นะครับก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
วันนี้เราก็จะดู เป็น ล็อกเป้า
ค่ะ
วันนี้ช่วงนี้ครูเยี่ยม
ครับ
ตอนนี้เราสัปดาห์นี้ครับ เราจะกรองข้อมูลอีกชั้นหนึ่งเพราะวันนั้นเราสำรวจหลังวันที่7
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดแต่วันนี้เนี่ยข้อมูลจะ
อืม
ละเอียดลง
เริ่มชัดละเริ่มลึกได้แล้วอืม
เริ่มชัดขึ้นนะครับเพราะบางอย่างเป็นปัญหาง่ายๆ เช่นหัวจานรับเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
บางโรงเรียนก็ไปช่วยนะครับ
อืม ครับ
อืม
ง่ายๆแป๊บเดียวได้เลยมันก็มี
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันเชื่อว่าหลังเนี่ยสำรวจระยะที่2เนี่ย ถึงสิ้นเดือนเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลจะชัดขึ้น
อืมเดี๋ยวต้องเชิญผอมาอีก <chuckles>
นะครับ ครับแล้วชัดขึ้นเราจะเห็นเป้าเด็กละนะครับเด็กที่เราเป็นห่วงคือเด็กที่ไม่พร้อม
อ่า ครับ
อือฮึ
อันเนี้ยสำคัญเลยครับผมกำลังจะถามว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาเองเนี่ยมีแผนที่จะไป support น้องๆที่อาจจะ
ไม่พร้อมจริงๆอือฮึ
ขาดแคลนหรือว่าเนี่ยไม่มีสักอย่างเลยเนี่ยฮะทั้งโทรศัพท์มือถือทีวีอินเทอร์เน็ตเนี่ยทางเขตพื้นที่เตรียมไป
ค่ะ
support ยังไงไหมฮะในการสำรวจครั้งที่สองเนี่ยครับ
ครับตอนนี้เราขอดูข้อมูลอีกครั้งนะครับแต่ก็มีแผนคิดแล้วนะครับเพราะบางอย่างมันเป็นข้อมูลที่เราแก้ได้บางอย่างเราแก้ไม่ได้
อืม
นะครับแต่คือถ้าแก้ไม่ได้มันก็ใช้ระบบออฟไลน์ระบบเดิม
อืม
ครูเดินไปหาอุปกรณ์ให้
ครับ
อืม
ระบบเก่าๆที่เราใช้นะครับออฟไลน์
สมัยก่อน
มีงานใบงานไปวิ่งไปให้
อ่า
ให้เด็ก
แต่ก็ต้องหมายถึงว่าเปิดเรียนไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเปิดเรียนได้ก็ทุกอย่างปกติ
อ่า
ท่านผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องกังวลวิตกเดือดร้อน เพราะข่าวที่เราตกใจกันผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคือผู้ปกครองได้ตื่นรู้
อืม
ครับ
เฮ้ยว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมแล้วในการจัดการศึกษา
อืม
องค์ประกอบความสำเร็จของเด็กนะครับ หนึ่ง ผู้ปกครองสำคัญนะครับเอาใจใส่ได้ดูแลเด็ก
ใช่ค่ะ
วันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีของครูด้วยว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ย ดิจิตอลนะต้องใช้ระบบนี้เข้ามาเสริม
ครับ
ผู้ปกครองเริ่มรู้ว่าเราจะสอน ลูกเราได้ยังไงใช่ไหมครับถ้ามีลูกนะครับ
ค่ะ
ให้เปิดช่องตรงนี้ก็ได้ถ้าว่าง
อืม
อืม
ๆกลางคืนไม่ต้องดูละคร ไปเปิดDLTVช่องนี้ดูการเรียนไปกับลูก
ครับ
ผู้ปกครองได้เรียนกับลูก ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
ท่านครับถามถึงในพื้นที่รับผิดชอบของท่านเองคาดว่า1กรกฎาคมจะเปิดเรียนได้ตามปกติไหมฮะจากการประเมิน
คือต้องอยู่
ล่าสุดตอนนี้
ค่ะ
ที่ ก็ ผมว่าคงคิดเหมือนกันของพิษณุโลกนะครับเขาคิดเหมือนกันนั่นแหละว่ามันก็น่าจะนะ
อืม
ถ้าสถานการณ์เราคุมได้อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่จังหวัดเราเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวแปรมันไม่แน่นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
อีกเดือนกว่าก็น่าจะปกติ
ครับ
แต่ท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะครับการจัดการศึกษาเป็นหน้าที่ของเรา
ค่ะ
ของเขตของโรงเรียนเราจะเชื่อท่านเต็มที่ขอให้บอก
ค่ะ
ทุกปัญหาก็แก้ได้ไม่ทางนี้ก็ออกช่องนี้ได้
ครับ
วันนี้เราโชคดีนะครับที่เราได้รับความร่วมมือจากชุมชนเยอะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับนายผู้ใหญ่บ้านอบตพระด้วยนะครับมีนวัตกรรมแปลกๆเยอะเลยที่มาช่วย
ค่ะ
ทำให้ผมภูมิใจในวิกฤตเรามีโอกาส ผู้ปกครองหลายคนก็บอกเฮ้ยเขาเริ่มรู้ว่าเขาช่วยลูกหลานเขาได้นะ
อืม
ค่ะ
ป้ายายว่าก็ได้ว่างๆว่าดูไปก็ลูกอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ดี
ครับ
ค่ะมีอะไรจะส่งผ่านถึงน้องๆที่ชมรายการของเราอยู่แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงนี้เลยค่ะ
นะครับ คือหนึ่งสื่อกับผู้แม่ผู้ปกครองหนึ่งไม่ต้องกังวล
ครับ
ไม่ต้องตกใจ นะเราอยู่ใกล้ๆกัน ท่านไม่อยู่คนเดียว ท่านมีโรงเรียนมีเขตมีท้องถิ่นเรามีมาตรการหลายอย่างที่จะช่วยท่านขอให้บอกแต่นี่เป้าเราชัดแล้วเราจะเห็นแล้ว เราจะเคลื่อนทัพไปในช่วงที่เฉพาะ ปัญหามากๆก่อนปัญหาที่เขาพร้อม 100% นี่สบายแล้ว นะครับวันนี้ครูเหนื่อยหน่อยนะครับก็ฝากคุณครูด้วยนะครับ
ค่ะ
เวลาไปเยี่ยมนักเรียนพบปะผู้ปกครองก็ระวังนะครับมาตรการโควิดยังเหมือนเดิม
ครับ
สำคัญที่สุดคือต้องไม่ให้เด็กติด
อืม
ไม่ให้เด็กแพร่เชื้อ เรื่องอื่นจะเป็นเรื่องรองนะครับอย่าลืมนะโควิดสำคัญที่สุด
เรื่องสุขภาพสำคัญที่สุด
ครับ
นะฮะแล้วน้องๆที่อาจจะ ขาดแคลนก็ไม่ต้องกังวลนะฮะท่านพยายามที่จะหาแผนสำรองเพื่อให้ความช่วยเหลือไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ จริงๆก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับว่าได้ช่วงนี้เราได้เรียนนะครับไม่ใช่ไม่ได้เรียน
ค่ะ
ครับ
บางทีได้เรียนวิชาชีวิตไง
อื
อ่า
ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน
ม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมได้เห็นความยากลำบากพ่อแม่ เด็กบางคนอ่านหนังสือ
อืม
นะครับอ่านหนังสือไปอ่านไปเสริมคือการเรียนรู้มันไม่อย่าคิดไปเฉพาะห้องเรียน
อืม
อย่าคิดว่าเราเรียนเฉพาะวิชาหลัก
นอกห้องเรียนก็เรียนได้
วิชาชีวิตสำคัญที่สุด
ค่ะ
พ่อแม่อบรมนะครับสั่งสอนอยู่กับเด็กมากๆวันหนึ่งจะรู้นะครับว่า
สำหรับวัน ค่ะ ให้ความรักความอบอุ่น
เราอยู่กับลูกน้อย
ครับผม
อืมค่ะสำหรับวันนี้
เนี่ยวันนี้เป็นโอกาสที่จะอยู่กับลูกมากๆเราไปด้วย
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการค่ะ
ขอบพระคุณครับ
กันนะครับขอบคุณสทนะครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเชิญท่านผู้อำนวยการมาอีกนะคะ
ครับ
ครับผมนี่คือความชัดเจนของการเรียนออนไลน์ของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ท่านยืนยันนะฮะว่าอันนี้เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าหากเปิดเรียนได้ตามปกติก็เรียนกันปกติในห้องเรียนแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คลายกังวลได้เลยนะคะแต่สำหรับน้องๆนะคะหยุดอยู่บ้านก็ต้องอ่านหนังสือกันนะคะลูกๆค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในวันเปิดเทอมที่ใกล้จะมาถึงแล้วสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือแล้วค่ะ
เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับพบกันอีกครั้งในวันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ